มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระมหาไพรวัลย์ พูดถึงบอลเชิญยิ้ม เผยวิญญาณโรเบิร์ตโผล่หน้าเมรุค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่โศกเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ เมื่อวันที่ 19 กันยายน 63 ตลกชื่อดัง บอลเชิญยิ้มได้แจ้งข่าวร้ายถึงโรเบิร์ต สายควัน ดาวตลกชื่อดังที่ได้เสียชีวิตลงในวัย 54 ปี ที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ โดยทางด้านบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ ภาพคู่กับโรเบิร์ตพร้อมกับข้อความระบุว่า หลับให้สบายนะพี่ โดยกำหนดงานโรเบิร์ต สายควันนั้นคือวันที่ 20-26 กันยายน สวดพระอภิธรรมเวลา 19 นาฬิกาที่วัดสุทธิสะอาดนิมิตใหม่ 31 กทม ค่ะ และเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2563 นะคะ เวลา 17 นาฬิกา พิธีฌาปนกิจได้เริ่มขึ้น เจ้าภาพเชิญแขกผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะคะ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลแด่พระสงฆ์ โดยมีนายวันอยู่บำรุงเป็นประธานค่ะ เป็นผู้ทอดผ้ามหาบังสุกุล จากนั้น 17 นาฬิกา 40 นาทีนะคะ เป็นพิธีประชุมเพลิง หรือว่าเผาหลอก และจะมีพิธีเผาจริงในเวลา 22 นาฬิกา พร้อมกับมหรสพชุดใหญ่ที่เพื่อนสนิทอย่างบอลเชิญยิ้มจัดให้ค่ะ ก็ทำเอาขนหัวลุกกันทั้งงานนะคะ เมื่อบอลเชิญยิ้มนั้นเผยภาพวิญญาณโรเบิร์ตโผล่หน้าเมรุ ประจักษ์สายตาคนนับพัน ก่อนทำพิธีฌาปนกิจเป็นครั้งสุดท้าย โดยบอลนะคะได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า ใช่พี่ไหม หลับให้สบายเนอะ และทางด้านพระมหาไพรวัลย์นะคะ ได้ออกมาเผยว่าคนที่ตายไปแล้วไม่ปรากฏอยู่ในที่ไหนหรอก ไม่ว่าจะบนโลงศพหรือในภาพถ่าย เขาจะปรากฏอยู่ในที่เดียวเท่านั้น แต่ที่แห่งนั้นก็คือในใจของคนที่ยังคงระลึกถึงเขาอยู่เสมอๆ คนตายแล้ววิญญาณจะไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครเห็นได้ชัด แต่คนตายแล้วความทรงจำเกี่ยวกับเขาคงจะอยู่ในใจของเราเสมอ นี่เห็นได้ชัดแน่ๆ มีสิ่งเดียวของคนที่ตายไปแล้ว ซึ่งยังปรากฏอยู่กับเราเสมอนั่นก็คือ ความดีงามและคุณประโยชน์ที่เขาเคยสร้างเอาไว้เจริญพร ขอขอบคุณพระมหาไพรวัลย์และขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ